สวัสดีค่ะ Ta Bunyaporn นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ของคู่สกุลเงิน USDJPY หรือ ยู เจ นะคะ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กราฟ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของฝั่งดอลลาร์สหรัฐก่อนนะคะ ข้อมูลท้องถิ่นในเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการ การว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐมีตัวเลขออกมาสูงเกินกว่าที่คาดการไว้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งมากกว่าตัวเลขครั้งก่อนนั่นเอง แล้วก็บวกกับตัวแปรที่สำคัญนะคะ ที่ทุกประเทศประสบปัญหาก็คือเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่กระจายเร็ว และก็มีผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นทุกประเทศนะคะ แต่ว่าในการปรับตัวขึ้นของคู่ ยู เจ ก็ยังมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องมาจากดัชนีของดอลลาร์สหรัฐที่มีการซื้อขายในแดนบวก แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบ ปีเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งผลดีต่อดอลลาร์สหรัฐและได้แรงหนุนเล็กน้อยนะคะ ทีนี้แต่เรามาดูการปรับตัวของคู่ ยู เจ นะคะ ยังคงเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้น เทรนไลน์ขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็บวกกับรายสัปดาห์ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีสัญญาณที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดห้าสอง จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ปรับตัวลงมาที่ราคา หนึ่งศูนย์เก้าจุดศูนย์สี่ นี่คือเป็นแนวรับนะคะ ที่เคยทำไว้ก่อนหน้า แล้วถ้ามีการทะลุกรอบราคานี้ แนวรับถัดไปของคู่ ยู เจ ที่เคยปรับฐานไว้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดห้า หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดห้า เป็นราคาที่เรียกได้ว่าเป็นแนวรับ ราคาที่เคยปรับฐานลงมาก่อนที่จะปรับตัวขึ้นนะคะ เราก็มาทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อที่จะได้เห็นแนวรับที่ชัดเจนของคู่ ยู เจ อ่ะ ถ้าดูจากกรอบรายสัปดาห์ ราคาที่จะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์จุดเก้าหก หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดเก้าหก แล้วก็แนวต้านถัดไป ก่อนที่จะมีการปรับตัวลงมา หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหก นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหกย้อนไปดูก่อนหน้านี้ แนวต้านสำคัญ หนึ่งหนึ่งสองจุดสอง นี่ก็คือจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญ อ่านี่นะคะ ถ้าสัปดาห์หน้าทะลุกรอบราคานี้ไปได้นะคะ ราคาที่จะสามารถปรับตัวขึ้นไปต่อ และก็เป็นแนวต้านสำคัญของคู่ ยู เจ ก็คือราคา หนึ่งหนึ่งสามจุดเก้า นั่นเองนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงแนวต้านที่สำคัญที่ถือว่าแข็งแกร่งของคู่ ยู เจ นะคะ ที่ยังไม่สามารถทะลุไปได้ อ่าถ้าย้อนไปดูกรอบเวลารายวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และถ้าดูจากกรอบเวลารายวันก็จะมีราคาที่สำคัญที่สามารถปรับตัวขึ้นไปได้อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหกเจ็ด นั่นเองนะคะ จุดนี้คือสิ่งที่เราต้องดูในแต่ละวัน แล้วก็ย้อนไปดูในแต่ละชั่วโมงนะคะ ถ้ากรอบเวลา สี่ ชั่วโมง มันจะเปลี่ยนในทุกหนึ่งแท่ง เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจุดนี้ในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำเครื่องหมายไว้เพื่อที่เราจะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในแต่ละกรอบเวลานั่นเอง รอดูการทะลุเบรกของแต่ละจุดนะคะ เราจะเทรดกรอบเวลาไหนก็วิเคราะห์กรอบแต่ละจุดไว้เลยนะคะ ค่ะนี่คือการวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์ของคู่สกุลเงิน USDJPY นะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นของคู่ ยู เจ เนื่องจากว่ามีสัญญาณที่มีการปรับตัวขึ้นในกรอบเวลารายสัปดาห์ แสดงถึงความแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่มีโอกาสจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราวางแผนให้เรียบร้อยก่อนการเข้าซื้อขาย จุดที่มันเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญเราสามารถใช้ตั้ง เอส แอล และ ที พี นะคะ ตั้ง Stop Loss จุดหยุดขาดทุน แล้วก็ Take Profit จุดที่เราจะสามารถเก็บกำไรได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ในการวางแผนก่อนการเข้าซื้อขาย ถ้าย้อนไปดูวิเคราะห์จากรายสัปดาห์ รายวัน แล้วก็ในแต่ละชั่วโมงที่มันมีการเปลี่ยนแท่งนั่นเองนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านช่อง YouTube เอง หรือผ่านเพจ Forex เทรดง่ายสไตล์ตาอันเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเปิดบัญชีใหม่โดยใช้โบรกเกอร์ Exness ด้วยกันนะคะ ก็สามารถเปิดได้ผ่านลิงก์ แล้วก็สอบถามได้เลยผ่านเพจนะคะ ก็ยินดีแนะนำให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ